ทำไมเหรอ เงินของฉัน ฉันจะให้ใครมันก็เรื่องของฉัน แกมายุ่งอะไรด้วย
ถ้างั้นเงินของตองเนี่ยตองจะให้ใครก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าแม่อยากจะได้เงินของคนอื่นมากนักเนี่ยก็ไปอยู่กับเขาเลยสิคะไปเลยจะมาอยู่กับตองทำไม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
พี่น็อตพี่กลับมาก็ดีแล้วค่ะ พี่ช่วยตองทีเอาของของแม่พี่ออกไปจากบ้านเราด้วย
น็อต แกมาก็ดีละ จัดการเมียแกให้แม่หน่อยสิลูก อยู่ดีๆมันจะไล่แม่ออกจากบ้านอ่ะ
ทั้งสองคนใจเย็นก่อนครับใครก็ได้ครับช่วยบอกผมหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่น็อต แกฟังแม่นะ เมียแกเป็นบ้าอะไรเนี่ย จู่ๆมาทำร้ายแม่ แล้วก็ลงไม้ลงมือกับแม่น่ะ ทั้งๆที่แม่เพิ่งจะเข้ามาน่ะ แต่ว่ามันก็หน้าบูดหน้าบึ้ง แล้วก็โวยวายใส่หน้าแม่ มันบอกว่าแม่รักลูกไม่เท่ากัน แม่รักลำเอียง ไม่หนำซ้ำมันยังไล่แม่ไปอยู่บ้านโจอ่ะแม่ก็เลยถามว่าทำไมต้องไล่แม่ไปอยู่บ้านโจ มันบอกว่ามันมีสิทธิ์ไล่จะช้าจะเร็วแม่ก็ไปอยู่ดีมันพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงมันไม่เคารพยำเกรงแม่เลยเหรอฮะมันเห็นแม่เป็นตัวอะไรอ่ะน็อต
แม่ครับแม่ใจเย็นก่อนนะครับ ตองช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อย นี่มันเรื่องอะไรกัน
พี่น็อตวันนี้ตองไปตลาดตองไปซื้อเป็ดมา2 ตัวแล้วแม่พี่ก็บอกว่าให้ตองเนี่ยเอาเป็ดไปให้เมียของโจเพราะแม่อยากจะให้เมียโจเนี่ยบำรุงร่างกาย ตองก็เอาไปให้แต่พอตองไปถึงที่นั่นน่ะตองถึงได้รู้ว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย แล้วตองก็เลยโทรไปหาน้องสะใภ้ ตองถึงได้รู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วเขาย้ายไปอยู่บ้านใหม่ในเมืองกันหมดแล้วพี่น็อต ตองยังกลับมานั่งคิดเลยนะว่าเขาย้ายไปอยู่บ้านใหม่ในเมืองกันได้ยังไงเอาเงินที่ไหนไปซื้อบ้านใหม่ สุดท้ายพี่รู้ไหมว่าเพราะอะไร แม่เอาเงินล้านหนึ่งไปให้โจซื้อบ้านใหม่อ่ะ
แม่เรื่องที่ตองพูดนี่เป็นเรื่องจริงเหรอครับโจเขาย้ายบ้านทำไมแม่ไม่บอกพวกเราอ่ะ
พี่น็อตตอนที่เราแต่งงานกันน่ะแม่ก็บอกว่าแม่จนไม่มีเงินจะจ่ายค่าสินสอดพ่อแม่ตองเขาก็สงสารเขาก็เห็นใจ เขาก็เลยไม่เรียกค่าสินสอดแม้แต่บาทเดียว สุดท้ายแล้วพ่อแม่ตองเนี่ยเขายังต้องมานั่งซื้อบ้านให้เราสองคนอีกแล้วส่วนรถที่เรามีมันก็เป็นเงินที่เราทำงานหามาด้วยกันทั้งนั้นน่ะแล้วพอมาถึงคราวที่โจต้องแต่งงานแม่กลับทุ่มเงินเป็นล้านเพื่อให้โจซื้อบ้านใหม่อ่ะ แม่ถ้าโจดีขนาดนั้นน่ะแม่ไม่ไปอยู่กับโจเลยเหรอคะให้เขาดูแลแม่ไปแม่มาอยู่กับเราสองคนทำไมอ่ะ
ตองใจเย็นก่อนนะไอ้เงินล้านเนี่ยพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เอามาจากไหนกันแน่ แม่ครับ ไอ้เงินล้านนั่นน่ะ แม่เอามาจากไหนครับแล้วทำไมโจย้ายบ้านทำไมแม่ไม่บอกพวกเรานี่มันเรื่องอะไรกันแน่ครับแม่
น็อตแกฟังแม่นะ แล้วแกเนี่ยอย่ามาว่าแม่เลยก็เมียโจมันตั้งเงื่อนไขไงว่ามันต้องได้บ้านในเมืองเท่านั้นมันถึงจะยอมแต่งงานกับโจน่ะซึ่งแกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าโจไม่มีงานมีการทำมีหนำซ้ำอ่ะโจมันยังติดคุกตั้ง3 ปีในเมื่อแม่หาผู้หญิงดีๆให้โจแล้วอ่ะแม่ก็ต้องช่วยมันสิแม่ก็เลยต้องตัดสินใจไปขายที่ดินบ้านเก่าของแม่แล้วก็เอาเงินมาให้โจหมดอ่ะถ้าแม่ไม่ทำแบบเนี้ยโจก็ไม่ได้แต่งงานเลยสิลูก
แม่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมแม่ไม่ปรึกษาผมก่อนและไอ้ที่ดินที่บ้านเก่าอ่ะมันเป็นของเราทุกคนในครอบครัวมันก็มีส่วนของผมเหมือนกัน
อะไรน็อตแกพูดอะไรของแก ที่ดินมันเป็นของฉัน ฉันยังมีชีวิตอยู่แล้วฉันก็เป็นหัวหน้าครอบครัวขอให้โจได้แต่งงานฉันก็สบายใจละ ฉันถือว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดในชีวิตฉันแล้ว
แม่การแต่งงานของโจเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ ตอนที่แม่เจ็บป่วยแม่เป็นโรคหัวใจต้องผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาบอกว่าแม่อาการหนักมากถึงขนาดต้องผ่าตัดค่าใช้จ่ายตั้ง150,000ตอนนั้นเราสองคนไม่มีเงินกันเลยด้วยซ้ำอ่ะเราวิ่งวุ่นหาเงินมาจ่ายให้แม่ ต้องไปยืมคนอื่นยืมญาติพี่น้องมาสุดท้ายได้มาแค่80,000ยังขาดอีกตั้ง70,000เราสองคนต้องกัดฟันขายรถที่เราซื้อมาด้วยกันเองอ่ะเพื่อจ่ายเงินค่ารักษาให้แม่
แล้วมันยังไง สุดท้ายพวกแกก็หาเงินจนครบไม่ใช่เหรอแล้วจะพูดอะไรอีกอ่ะ
แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงคะ เมื่อปีที่แล้วแม่รู้ไหมคะกว่าเราจะใช้หนี้ที่เราไปยืมมาจ่ายค่ารักษาให้แม่ได้อะ แล้วเมื่อต้นปีแม่ก็เข้าโรงพยาบาลอีกหมอบอกว่าแม่ต้องทำบายพาสหัวใจค่ารักษาใช้เงินอีก80,000น่ะเราสองคนเครียดกันมากเลยนะคะแม่รู้ไหม เราไม่มีเงินเราไม่รู้จะไปหาเงินจากไหนอะสุดท้ายตองต้องไปขอยืมเงินจากพ่อแม่ตองมา80,000เพื่อไปจ่ายค่ารักษาให้แม่ ตอนนั้นเนี่ยแม่คงจะขายที่ได้แล้วใช่ไหมคะแต่แม่เก็บเงียบไม่บอกใครเลยนะคะ แม่รู้ไหมว่าตอนนี้เราสองคนน่ะยังใช้80,000คืนไม่หมดเลยค่ะ
แล้วมันยังไงแกเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อแม่แก ให้เงินลูกสาวใช้แค่เนี้ยต้องเอาคืนด้วยเหรอฮะแหมพ่อแม่แกเนี่ยมันโคตรขี้เหนียวจริงๆเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่ไม่ขี้เหนียวเลยใช่ไหมคะถ้าแม่ไม่ขี้เหนียวแม่ก็เอาเงินให้พี่น็อตเขาสิคะ ตองเนี่ยต้องไปยืมเงินพ่อแม่ตัวเองมาจ่ายค่ารักษาให้แม่ผัวถ้าคนอื่นเขารู้เรื่องเข้าเนี่ยแม่ไม่อายบ้างเหรอคะ แม่รู้ไหมคะ ว่าสิ่งที่ทำให้ตองโมโหมากที่สุดคืออะไร ก็คือการที่แม่เจ็บป่วยแม่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลแต่แม่เลือกที่จะไม่เอาเงินตัวเองออกมาใช้รักษากลับมาบอกให้เราสองคนเนี่ยไปกู้เงินมาจ่ายค่ารักษาให้แม่แม่คิดว่าแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
ตองใจเย็นก่อนนะ แม่ครับครั้งนี้แม่ทำเกินไปจริงๆเรื่องโจผมไม่พูดถึงก็ได้ แต่เอาเรื่องที่แม่เพิ่งผ่าตัดออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยตองเขาก็ดูแลแม่มาตลอดเลยนะครับกลัวแม่จะเหนื่อยกลัวแม่จะเครียดก็เลยพูดจากับแม่ดีๆแม่ไม่ต้องทำงานบ้านอะไรเลยแม่อยากจะไปเดินเล่นที่ไหนแม่ก็ไปแม่อยากจะไปเล่นไพ่ที่ไหนแม่เล่นที่ไหนก็ได้เลยครับถึงเวลากินข้าวแม่ก็กลับมากินสบายๆ ตองเขาอะคอยซื้ออาหารบำรุงมาให้แม่กินประจำเลยนะครับลูกสะใภ้ดีๆแบบนี้แม่จะไปหาจากที่ไหนอีก แม่ครับ ตองเขาไปซื้อเป็ดมา2 ตัวเพื่อมาทำบำรุงให้แม่กินแต่แม่ก็เอาเป็ดตัวหนึ่งไปให้โจผมถามแม่หน่อยโจทำอะไรให้แม่บ้างครับ
นี่อย่ามาว่าโจนะโจมันก็ทำดีกับฉันเหมือนกันแล้วโจน่ะก็มาเยี่ยมฉันบ่อยจะตายไปแล้วมาแต่ละทีก็ไม่ได้มามือเปล่ามีของติดไม้ติดมือมาฝากฉันตลอดบางทียังซื้อผลไม้ที่ฉันชอบมาเป็นตะกร้าตะกร้าเลย
ใช่ครับเวลาโจมา โจไม่เคยมามือเปล่าแต่ตอนโจกลับมันก็ไม่ได้กลับมือเปล่าเหมือนกันแม่ทุกครั้งที่มันมาแม่ก็เอาเงินให้มันตลอดเลย 1,000 2,000 หรือไม่ก็ 3-4 พันบ้าง ที่ผมไม่พูดอ่ะไม่ได้หมายความว่าผมไม่รู้นะ แม่ครับที่ผ่านมาผมก็คิดว่าแม่ไม่มีเงินผมกับตองก็เลยให้เงินแม่ทุกเดือนให้แม่ติดตัวไว้บ้างจะได้ไม่ต้องกังวล แต่แม่ก็เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เอาไปให้โจหมดเลย
แล้วมันยังไงเงินของฉัน ฉันจะให้ใครมันก็เรื่องของฉันปะการที่แม่เอาเงินที่ลูกตัวเองใช้เนี่ยมันผิดตรงไหนฮะ
แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะแล้วผมอะผมไม่ใช่ลูกของแม่เหรอหรือว่าแม่เก็บผมมาจากกองขยะ ผมเอาเงินผมทั้งหมดอะมารักษาแม่หมดเลยตอนนี้ผมเป็นหนี้ก้อนโตแล้วผมดูแลแม่มาตลอดเลยแม่ก็ไม่เคยพอใจ โจให้แม่นิดเดียวแม่ก็ดีใจเหลือเกินตอนนี้ที่ก็ไม่มีเงินก็ไม่มีแล้วแต่แม่เลยครับถ้าแม่รักโจมากขนาดนั้นอะแม่ก็ไปอยู่กับโจเลย
ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะฉันนอนไม่หลับแล้วอีกอย่างโจเพิ่งจะแต่งงานใหม่ทำไมฉันต้องไปอยู่เขาให้เป็นภาระน้องมาด้วยฮะ
แม่ครับแม่อยู่ที่เนี่ยแม่ไม่คิดว่าแม่จะเป็นภาระพวกผมบ้างเหรอ แม่เอาแต่รักโจสนใจโจดูแลแต่โจแม่ไม่เคยรักและสนใจผมเลยแม่ไม่เคยเห็นค่าผมเลยผมไม่อยากพูดอะไรมากแล้วแม่รีบเก็บข้าวของของแม่แล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย บ้านของโจอ่ะมันใหม่กว่าใหญ่กว่าอยู่ที่นั่นสบายกว่าใช่ไหมครับ ที่นั่นมันเหมาะกับแม่มากกว่าครับที่นี่มันไม่เหมาะกับแม่หรอกออกไปเลย
แกไม่ต้องมาไล่ฉันหรอกน็อตยังไงฉันก็ไม่ไปไหนทั้งนั้นเพราะว่าโจบอกฉันว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่มีธุระอะไรไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องไปหาเขาเพราะฉะนั้นฉันก็เลยไม่อยู่กับแกไงถ้าไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันจะไปอยู่ไหน
ผมไม่อยากพูดอะไรมากแล้วแม่อยากจะไปไหนแม่ก็ไปเลยครับผมไม่สนใจแม่แล้วแม่ให้ทุกอย่างกับโจเพราะฉะนั้น โจก็ต้องดูแลแม่ ดีซะอีกแม่จะได้ไม่ต้องไปมาไง แม่ให้ทุกอย่างกับโจเพราะฉะนั้นโจต้องดูแลแม่ ดีไหมเหรอแม่แม่จะได้อยู่กับโจทุกวันไงแม่จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยไปไปมามาแม่อยู่ที่เนี่ยมันก็ไม่มีใครมีความสุขหรอกครับออกไปได้แล้วไป
ไม่น็อตน็อตฉันไม่ไปนี่นะ ไอ้น็อต
ออกไปเลยครับ
ฉันไม่ไปน็อต
คนเราจะเป็นครอบครัวเดียวกัน ต้องจริงใจและซื่อสัตย์ต่อกัน